ก็คือน่านหอดทางขึ้นแต่ว่า น่ากลัวจังเลย ขึ้นแล้วไปแล้ว ขี่รถขึ้นภูเขากันครับ ครับ สวัสดีครับ ขอตอนหาผู้สู่การ เดินทางครับ วันนี้ครับเรา เห็นภูเขานะครับ อยู่ข้างทางนะครับ ซึ่งมันมีชื่อว่าวัดภูอ่างนะครับ ใช่ แต่ว่าบ่เคยขึ้นไปจากเธอนะครับ แต่ได้ขี่รถผ่าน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 นะครับบ่เคยขึ้นไปเลย เดี๋ยวมื้อนี้เรา ขึ้นไปพิชิตวัดภูอ่างกันครับ ติดตามมาด้วยกันครับ กับวรชัยครับ เพื่อนผมครับผม ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ มันแมนบ่เว้ย
เฮ้ย ทางว่าไป
เออแมนอยู่นี่ นี่เป็นทางขึ้น ครับ <laughs> อันนี้บ่เคยมาเลยนะครับ เออ <laughs> เฮ้ยมันต้องมีทางขึ้นแหม อันนี้มันทางไปให้ไปหน้าเขาบ่เนี่ย อยู่ เจอขี่อ้อมๆมันก็ จำทางได้อยู่เนาะ <laughs> เออ
มีทางไปอยู่
ก็คือน่านหอดทางขึ้นแต่ว่า
แล้ว โอ้
คิดว่าทางเส้นนี้มันสิอ้อมภูเด้ ไปให้สุด โอ้ทางนั้นนี่เป็น ทางข้างนี่ก็เป็นให้มันนะครับ ให้มันให้นาให้ทั้งผู้ พ่อแม่นก็กลับนะเฮาปะ อ๋อสิใส่เลยมาถึงหานะมั้ง งานแม่นครับผิดแล้วผิดแล้ว โอ้ย ลงทางครับพี่น้อง โอ้ยต้องกลับไปทางเก่านะครับ โอ้ยมาขับมา <laughs> จับเลยนะครับเนี่ยบ่สะดวกเว้ย ครับ ขับรถมือเดียว จากตัวภูอ่างครับมันได้ซ่องภู ตัวนั้นก็แม่นภูตัวนี้ก็ภู วัดภูอ่าง <laughs> เรากำลังขี่รถกลับทางเก่านะครับเพราะว่าเรายังบ่เห็นทางขึ้นเลยเราต้องหาให้มันพบ
เสียงเลย
นะครับ ว่า ตอนนี้เรายังหาเส้นทางบ่พอนะครับ ยังหาทางขึ้นไม่เจอ นะครับ อาจสิเป็นทางแรก เห็นอยู่เทิงภูเขา <laughs> กลับแหละ ครับโชคดีครับเมื่อกี้นี้เจอชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาบอกนะครับ เขามาผิดทางนะครับประเด็นคือเขามาผิดทางนะครับสุดท้ายเขาก็เจอทางขึ้นภูอ่างจนได้ครับ
เอาขี่ไปจอดแล้ว
ใส่เกียร์หนึ่งได้ไหมพอขึ้นเลย โอ้มีพญานาคครับผม โอ้ เย้ น่ากลัวจังเลย ขึ้นแล้วไปแล้ว ขี่รถขึ้นภูเขากันครับวันนี้
น้องเป็นได้
ว้าวสูงมากเลย เฮ้ยแม่ว่ะเมื่อกี้นี้ยังดูต่ำๆอยู่เลยนะครับขึ้นมานี่แบบสูงมาก มาเจอเราก็จะขึ้นมาเจอโบสถ์นะครับหลังคาสีแดง โอ้ รถต้องขึ้นสบายว่ะ อ่อนแล้วภูอ่าง
ไปจอดใส่
ไปพูดว่าพญานาค ไป ว้าวเฮ้ยเพิ่งเคยมาน่ะเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยว่ะ ได้ว่ะ ได้ไม่มันสูงครับก็ตรงรอที่คุณนั่งวัดชมวิว ก็ได้ เป็นพระพุทธรูปนะครับผมโอ้ ลานพระพุทธรูป อันนี้ก็อันเป็นพญานาคนะครับที่กำลังก่อสร้างสองตุ่ม
ถ้ำพระร้อยเมตร
ถ้ำพระ ร้อย ยังต้องย่างไปอีกบอกกันอยากเบิ่งถ้ำพระ
สงสัยถ้าต้องจอด
เฮ้ยแบบคือสวยมากเลยล่ะ โอ้สูงครับเห็นหอดทางไปนะ เข้ามาบ่ถึงหม่องนั่นนี่
เออ
ท่านต้องกลับไปพูน
กลัวยางลูกแบบผม
สิลงไปเห็นหยัง
เขาต้องไปหม้องใด
ท่านต้องไปจุดชมวิว
ชมวิวอยู่ไส
เฮากายมาหนึ่งหันนั่น มาครับเดี๋ยวไปเบิ่งถ้ำพระครับบัดนี้ เบิ่งถ้ำพระแล้วเราจะไปจุดชมวิวนะครับบัดนี้
ถ้ำพระ
นี่ดิโอ้ยกระแต อันนี้ลงไปอีก
ไหน
ตามมา ตามมาตามมา ฮ้อนว่ะ นี่ มา นี่ดิ อันนี้เป็นถ้ำพระนะครับผมนี่ เฮ้ยมันหลอดเข้าไปได้อีกบ่วะ ว้าว เฮ้ย ถ่ายรูปดู <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับเบิ่งมัน มีหู โอ้ยน่ากลัวจัง
มีหยังเนี่ยน่ะ
อันนี้เป็นนางถึงนะครับเพดานถ้ำพระนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับจุดเช็คอินฮอดแล้ววัดฮอดแล้วภูอ่าง เด้อครับผม เห็นหอดทางไปหน้าครับพี่น้อง สูงครับพี่น้อง ว้าย ไปครับเดี๋ยวเราก็สิกลับบ้านกันนะครับบัดนี้ โอ้ฮ้อนว่ะ คือแบบ กว้างเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อครับพี่น้อง กับเพิ่นเริ่มมากะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องผู้ไทยกะซ่านะครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ เดินทางมาจนถึงตอนลงนะครับทีนี้ มาดูว่าตอนลงนี่มันจะเสียวแค่ไหน นะครับ ว้าว ว้าว เกียร์สองเลยไปเค แต่มันไหลอื้อๆไปเลยอะนะ เบรก <laughs> ครับ มันหลอดไฟอะ หลอดไฟเป็นหลอดไฟแผงโซลาร์เซลล์ โอ้ยยืนรัดกันแหละ <laughs> เป็นไง จุ๊มเหม่งนึกว่าจุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งเลย บ๊ายบายวัดภูอ่าง